Mari-P Channel
เขาคนนั้นกับฉันเมื่อก่อนตอนที่ยี่สิบแปดแก้แค้นสำเร็จ ด้านสายชน ซึม ซึมเป็นส้วม ซึมเป็นหมา ซึมเป็นขี้ที่ไหลลงส้วม เอ้ย พ่อผมช่างเป็นคนที่ตลกร้าย ผมนั่งกินเหล้าไม่ได้ซึมอะไรสักหน่อย ผมทนอยู่ในบ้านที่เคยอยู่กับเธอไม่ได้เลย เลยต้องขนลูกกลับมาอยู่ที่บ้านแม่ ผมไม่ได้ซึมอะไรสักนิด <sighs> ยายอำมหิตเอ้ย พ่อดื่มไหม ก็ได้ เป็นอะไร ทะเลาะกับเมียเหรอ ถึงหอบลูกกลับบ้านมาแบบนี้ ทะเลาะกันก็ต้องง้อดิว่า แกก็ลดทิฐิลงมา ลดการเป็นตัวเองลงมาหน่อย จะได้ไม่ขัดใจเมีย เมียแกยังดี แกเจอเมียอย่างฉัน แกตายแน่นะ พ่อหยิบแก้วขึ้นมานั่งดื่มข้างผมที่เคาน์เตอร์เครื่องดื่ม เธอขอหย่ากับผมแล้ว พ่อได้ยินไหม เธอขอหย่ากับผมแล้ว <sighs> พ่อ ผมผิดอะไร ผมดูแลเธอปกป้องเธอ ผมยอมทำทุกอย่างที่จะทำให้เรามาเป็นครอบครัว ทำไมเธอถึงยังเกลียดผมอยู่นะ ทำไม ทำไม ทำไมถึงไม่สงสารผมบ้าง เธอมาทำให้ผมรู้สึกดี แล้วก็หักอกผมแบบไม่ใยดี ยายใจร้าย ยายใจดำเลย ผมกระดกเหล้าเข้าปากจนหมดแก้ว เพื่อยอมใจให้มันชา เมาเป็นหมาพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง แกจะแดกเหล้าเป็นถังเลยหรือไง จะแดกจนตาย เมียก็ไม่กลับมาหรอกนะ แล้วเมียนัดหย่าวันไหน ถ้ายังมีเวลาก็ไปง้อสิวะ พ่อผมถามขึ้นมาทำไม เจ็บจี๊ด เจ็บจุก โอ้ย เจ็บปวด ง้ออะไร ยายนั่นนัดผมพรุ่งนี้แล้ว แล้วแกจะไม่ทำอะไรเลยเหรอ แล้วแกจะปล่อยให้เมียแกหายไปแบบนี้เหรอ แกขี้ขลาดเกินไปแล้วนะ เฮ้ย แม่แกนะ เป็นพวกชอบตีเนียนๆ เวลาง้อก็ไม่เคยขอโทษหรอกนะ แต่ชอบทำให้หายโกรธแบบที่คนที่โกรธรู้ตัวอีกทีก็เผลอทำตัวปกติไปแล้ว นั่นพรสวรรค์ของแม่แกเลย แต่แกรู้อะไรไหม คนที่ยอมยอมเพราะรัก ไม่ใช่ยอมเพราะหายโกรธ ต่อให้จะใช้ชีวิตปกติ แต่ปัญหามันก็ไม่เคยถูกแก้ มายาต้องหนีไปเรียนต่างประเทศจนตอนนี้ไม่ยอมคุยกัน แกอย่าทำผิดเหมือนแม่นะ แกได้เธอมา แต่แกก็ไม่ได้ใจ อย่าใช้ทางลัด ทำผิดก็ต้องแก้กัน ตั้งแต่ติดลบรู้ไหม พ่อตบที่ไหล่ของผมเบาๆเหมือนจะให้กำลังใจ เฮ้ย ขอความจริงได้ไหม ไปเอาหลานฉันกลับมาไม่งั้นฉันเอาแกตายแน่ แกยึดหลานฉันไป อ้างว่าจะง้อเมียฉันก็ยอม แต่ตอนนี้แกมาบอกว่าเมียจะขอหย่า ฉันยังไม่ได้เล่นกับหลานของฉันเลยไอ้งี่เง่า ไปง้อเมียแล้วเอาหลานฉันคืนมา เอ้ย พ่อกดเสียงต่ำด้วยแววตาที่น่ากลัว ปากก็ยังยิ้มอยู่ ที่แท้ก็ห่วงหลานไม่ได้ห่วงผมเลย ไอ้คนไม่รักลูก ผมคว้ากุญแจรถและกระเป๋าตังค์แล้ววิ่งออกจากบ้าน แค่ง้อเมียไม่เห็นจะยากตรงไหน แค่แค่ขอขอโทษ แค่บอกว่ารักเธอ เอ้ย ไม่เห็นจะยากเลย ไอ้เวรอย่าเสือกไปตอนเมาแบบนี้นะ โอ้ย กูต้องเตรียมไปประกันตัวมึงออกมาจากโรงพักไหมเนี่ย สงสัยต้องส่งไอ้พลตามไปซะแล้ว ตัดภาพมาที่หน้าบ้านของมาริสา เซ็งเสียง พี่ไม่ยา พี่รักเธอนะ ผมตะโกนลั่นซอยพร้อมกับทุบประตูเหล็กม้วนจนเกิดเสียงดังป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 ัง ไม่ยอม เธอไม่ยอมลงมาเปิดประตูให้ผมเลย เธอโกรธอะไรผมนักหนา ถ้าว่าเพราะว่าผมไม่ชอบกิน เค เอฟ ซี ผมขอโทษ ก็มันไม่มีผักอะตอนนี้ผมทรุดตัวนั่งลงข้างหมาจรจัดที่เห่าผมจนเหนื่อยแล้วก็นอนหอบไปแล้ว แน่ แกมีเมียไหม เมียแกบอกเลิกแกหรือเปล่า ไม่สินะ แต่เมียฉันบอกเลิกฉัน แกได้ยินไหม เมียฉันขอหย่านะ ผมนั่งมองหน้าบ้านชั้นบนที่เปิดไฟ แต่ก็ไม่ยอมลงมาหาผม ผมเงยหน้ามองฟ้าที่ตอนนี้ฝนเริ่มจะลงเม็ด ผมเลยเอามือบังฝนให้หมาน่ะ เสียงเสียง โอ้ย คนใจร้าย พี่จะไม่ไปไหนนะ ถ้าเธอไม่ยอมลงมา ให้เจ้าหมามันเป็นพยานเลย ผมหันไปพูดกับหมาโคตรน่าสมเพชเลย ทำไมน้ำตามันถึงได้ไหลได้นะ ที่ผ่านมาผมคิดว่าผมทำดีมาตลอดเลยนะ ทำไมตอนนี้ผมถึงได้รู้สึกเสียดาย เสียดายที่ยังไม่เคยได้บอกรักเธอเลย เสียดายที่ยังไม่ได้เคยขอคบเธอด้วยซ้ำ ผมปล่อยให้น้ำฝนที่กระหน่ำซัดเอาน้ำตาของผมนั้นลงไปด้วย ผมต้องตกใจเมื่อรู้สึกถึงเงาล่ม ความดีใจที่ทำให้ผมรู้ว่าการทรมานของผมนั้นมันจบลงแล้ว หัวใจที่เจ็บปวดเหมือนมันกำลังจะจบลง ผมรีบหันไปมองที่มาของล่ม เสเสียง เออ เสียงกง เฮ้ย ไม่ใช่เมียแต่เป็นไอพลที่กำลังกางร่มให้ผมในตอนที่ฝนตก ผมยิ้มให้มันในวันที่ผมไม่เหลือใครอย่างน้อยก็ ครับ เจอแล้ว สภาพเหมือนหมาดูไม่ได้เลยครับ แถมยังนั่งข้างหมาคุยกับหมาด้วยครับ นั่งตากฝนทำตัวเป็นพระเอก เอ็ม วี เดี๋ยวผมจะเอาตัวกลับไป ไม่ให้สร้างปัญหาครับ ไอ้เวรรายงานสภาพผมตอนนี้ได้อย่างเกินจริงมากไอ้เวรนี่ มึงเปิดเพลงบิ้วกูทำไมผมหันไปมองคนที่เปิดเพลงน้ำตาไม่ได้ไหลนะฝนมันเข้าตาต่างหากเลย ด้านมาริสา เมื่อมีคนบ้ามาตะโกนหน้าบ้าน แข่งกับเสียงเห่าของหมา ที่เห่าแข่งกันจอแจ กับเสียงยานคางของคนที่เมาตะโกนเรียกชื่อฉันไม่ยอมหยุด ทำไมถึงยังมาอีก กลับไปแล้วกลับมาอีกทำไม ฉันพยายามจะทำเป็นไม่ได้ยิน แต่คนที่ทนไม่ได้กลับเป็นเด็กหญิงตัวน้อย มาม่า มาม่า ป๊าป๊ามารับเราแล้วมาป๊าอยู่นอกอะป๊าอยู่ข้างนอก ไม่ใช่ลูกคนอื่นนะ ฉันพยายามจะเฉยไฉ ไม่ เสียงของป๊า ของขวัญจำได้ ของขวัญจำเสียงป๊าได้อะ ของขวัญพยายามจะวิ่งไปหาป๊าของเขาแต่ฉันกลับจับเธอเอาไว้ เพราะถ้าม้ารู้ม้าจะโกรธของขวัญด้วย ฉันกอดลูกเอาไว้แน่น แต่ลูกก็พยายามที่จะไปหาป๊าของเขาตามเสียงที่ตะโกนไม่ยอมหยุด พอฉันไม่ให้ไปเขาก็ร้องไห้จ้า ร้องไห้อย่างหนัก เพราะเขาไม่เข้าใจ ว่าทำไมฉันถึงไม่ให้เขาไปหาป๊าของเขา ของขวัญ ฟังม้านะ เราไม่มีเขา เราก็อยู่ได้ ที่ผ่านมาหนูมีแต่ม้า เรายังมีความสุขกันได้เลย ฉันกอดร่างเล็กๆของของขวัญเอาไว้ มาไม่รักป๊าแล้วเหรอ มาไม่สงสารป๊าเหรอ แต่ของขวัญรักป๊า งั้นเอางี้นะ เอางี้นะลูกนะ หนูนอนก่อนนะ แล้วพรุ่งนี้ม้าจะพาไปเจอป๊านะ ตอนนี้หนูต้องไปนอนก่อน ถ้าป๊าเขารู้ว่าหนูไม่ไปโรงเรียนป๊าอาจจะโกรธนะลูก พรุ่งนี้ม้าจะพาไปเจอป๊านะคะ ตอนนี้หนูนอนนะ ด้วยความน่ารักของลูกฉันเธอยอมนอนแต่โดยดี และหลับไวกว่าปกติมาก หัวถึงหมอนแล้วหลับเลย สงสัยจะอยากไปเจอกับป๊ามาก ขอโทษนะลูก ม้าพาไปเจอเป็นครั้งสุดท้ายนะ ฉันออกจากห้องนอนของลูก แล้วเดินตรงไปที่ห้องของตัวเองเพื่อแอบมองคนที่อยู่หน้าบ้าน ผ่านทางหน้าต่าง สภาพคนที่นั่งอยู่ข้างหมา โอ้ยสภาพดูไม่ได้เลย เขาเสียใจมันก็ดีแล้วนี่ มันเป็นความตั้งใจของเราอยู่แล้วตั้งแต่แรก ว่าเราจะทำให้เขาเจ็บปวดเหมือนตายทั้งเป็น ตอนนี้เราก็ทำได้แล้ว แล้วไง แล้วทำไมฉันถึงได้ปวดใจนะ แล้วนี่จะตะโกนเรียกฉันไปถึงเมื่อไหร่ กลับบ้านไปสิ จะมาทนทรมานทำไม ฉันพยายามจะทำใจแข็งไม่ออกไปตามเสียงเรียก แต่แล้วไม่นานฝนก็ตกลงมา จากที่ตกปรอยๆก็กลายเป็นหนักขึ้น แล้วก็หนักขึ้น เสียงของคนที่เรียกอยู่ด้านนอกก็ยังดังอยู่ อดทนไว้นะเสียงเสียง แต่เขาก็อยู่ตรงนี้มานานมากแล้วนะ เป็นฉันเองที่สงสารเขาจนทนไม่ไหว คว้าล่มพับสีชมพูหวานลงไปที่ชั้นล่าง ไฟที่บ้านมืดสนิท เพราะม้ากับอีคงจะหลับไปแล้ว ฉันเดินไปที่ประตูเหล็กม้วนแล้วชั่งใจ ครับ เจอแล้ว สภาพเหมือนหมาดูไม่ได้เลยครับ แถมยังนั่งข้างหมาคุยกับหมาด้วยครับ นั่งตากฝนทำตัวเป็นพระเอก เอ็ม วี เดี๋ยวผมจะเอาตัวกลับไป ไม่ให้สร้างปัญหาครับ เสียงของคุณพลมันทำให้ฉันโล่งใจที่มีคนมาพาเขากลับไปแล้ว พี่ชน ทำไมฉันถึงได้ยังเจ็บล่ะ คิดแล้วก็โมโหตัวเองตั้งแต่เตะเหล็กของประตูม้วนแล้วทรุดตัวนั่งแล้วปล่อยความอ่อนแอ ปล่อยให้ความสับสนมันได้ทำงาน ฉันไม่เข้าใจตัวเองเลย ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆ น้ำตาอุ่นๆมันไหลออกมา ฉันเป็นคนทิ้งเขานะ แล้วทำไมฉันถึงต้องเจ็บด้วยล่ะ ให้ผู้ชายคนนั้นมันสมควรโดน แกไปนอนได้แล้ว พรุ่งนี้เฮียแม็กก็จะเข้ามารับนะ เออเสียงของม้าที่ดังมาจากทางด้านหลัง ทำให้ฉันรีบปาดน้ำตา แล้วซ่อนล่มในมือเอาไว้ข้างหลัง แล้วส่งยิ้มให้ม้า ก่อนจะวิ่งขึ้นไปที่ชั้นบน วันถัดมา เฮียแม็กมารับฉันไปที่ศาลเจ้า เพื่อทำธุระให้กับม้า ฉันเองโดนสั่งมาก็ต้องทำแต่โดยดี แม้ตอนนี้จะไปส่งของขวัญที่โรงเรียน ม้ายังไม่ยอมเลย แถมวันนี้ยังให้ฉันมาธุระที่ศาลเจ้ากับเฮียแม็กอีก เฮียแม็กเป็นลูกชายของเพื่อนม้า ที่สมัยก่อนเคยเล่นด้วยกันบ่อยๆ แต่พอโตก็ไม่ได้เจอกันเลย ฉันหันไปมองผู้ชายที่กำลังขับรถอยู่ตอนนี้ เขาช่างเป็นผู้ชายที่สบายตา ไม่ต้องเก๊กหน้าให้ดูขรึม มีรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลา ช่างต่างกับผู้ชายอีกคนที่ฉันรู้จัก นี่ มองเฮียทำไมอ่ะ เสียงทักของคนที่ขับรถอยู่ทำให้ฉันต้องหยุดมอง ก็กำลังคิดว่าม้าฉันกับม้าเฮีย ให้เรามาทำอะไรกันที่ศาลเจ้ากันนะ ไม่รู้สินะ อย่างม้าเฮียก็คงไม่ดูดวงก็ขอหวยละมั้ง เฮียแม็กพูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้มมันเลยทำให้ฉันยิ้มบ้าง งั้นเราก็ต้องรีบแล้วล่ะค่ะ พอดีว่าม้าฉันต้องมีเวลาตีเลขด้วยนะ พอมาถึงศาลเจ้าเราทั้งสองคนก็ไหว้พระขอพร แล้วก็ไปหาคนดูแลศาลเจ้าตามคำสั่งของม้า เขาก็เลยส่งซองสีแดงมาให้เรา ซองสีแดงที่ใช้ในงานมงคล ซองสีแดงที่ทำให้ฉันกับเฮียแม็กมองหน้ากัน รู้สึกใจคอไม่ดีกับอะไรที่มันอยู่ข้างในเลย ฉันค่อยๆเปิดออกดูแต่สิ่งที่อยู่ข้างในมันคือ เลิกแต่งงานเหรอ ฉันต้องตกใจ เมื่อม้าฉันกับม้าพี่แม็กเอาวันเดือนปีของเรามาผูกดวงกัน แล้วหาฤกษ์แต่งงานเฉยเลย เอ้ยม้าเฮียนี่เหลือเกินเลยแต่งอะไรยังไม่ได้คบกันเลย อันนี้เฮียเก็บไว้ดีกว่านะ เฮียแม็กพยายามจะดึงซองแดงออกจากมือของฉัน แต่ฉันชักมือออกแล้วยกมันสูงขึ้นเพื่อไม่ให้จับได้ อะไร ฉันต้องเก็บเอาไว้สิคะ ฉันมาเอาให้ม้านะ <laughs> ถ้าฉันไม่ได้กลับไปเฮียก็รู้ว่าฉันต้องโดนอะไร แต่จู่ๆฉันก็ต้องตกใจอีกเพราะมีใครอีกคนมาดึงซองแดงออกจากมือของฉันจากทางด้านหลัง ฉันเลยรีบหันไปมองทันที ภาพเบื้องหน้าคือคนที่ฉันไม่อยากเจอ มาได้ยังไง ตามฉันมาเหรอ เป็นพวกโรคจิตหรือไง แล้วสภาพโคตรแย่เลย ไปผ่านสงครามมาหรือไงเนี่ยตาบวมเชียว ดูไม่ได้เลยนะ ฉันมองแววตาของคนในชุดสูท แม้จะต้องทำใจแข็ง และปฏิเสธไม่ได้ว่า สภาพเขาดีกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ ไม่แย่ไปกว่านี้อีกแล้ว แค่นี้พอแล้ว ฉันมองคนที่ตัวสูงที่กำลังฉีกซองแดงของฉันจนขาดไปสองท่อน จะไม่มีใครได้แต่งงานกับเธอทั้งนั้นนอกจากพี่ คนที่พูดไม่พูดเปล่าโยนฤกษ์แต่งงานของฉันทิ้งแบบไร้เยื่อใยละเมออะไรอยู่ ไปค่ะเฮีย อย่าไปสนใจคนเพ้อเจ้อเลย ฉันคว้าแขนของเฮียแม็กแล้วเดินหนี คนที่จู่ๆก็โผล่มา แต่เขาก็ยังเดินตามมา คิดว่าเชิญหรือไงเนี่ย พี่มารับเธอไปเขตนะ ประโยคที่ทำให้ฉันต้องหยุดชะงัก ความสั่นในอกก็เริ่มปะทุกลางแดดร้อนๆ มันเหมือนกับว่าเราคงมาสุดทางแล้ว เราไม่ได้รักกันสักหน่อย ก็แค่อยากกันมันจะไปยากอะไร ฉันเองไม่อยากให้ที่บ้านรู้ว่าฉันไปจดทะเบียนสมรสกับเขา ฉันเองก็จะให้เฮียแม็กรู้ไม่ได้สินะ ถ้าเฮียรู้ม้าฉันก็อาจจะรู้ด้วย ฉันหันไปมองเฮียแล้วจำต้องบอกลาตัวช่วยเดียวของฉันด้วยความจำใจ แต่เรื่องที่ฉันทำมันสำคัญจริงๆ เฮียจะไปด้วยนะ โกอินบอกแล้วว่าถ้ามีคนมากวนเราให้เฮียดูแลเธอด้วย เฮียแม็กยืนขวางพี่ชนให้ฉัน ฮะ เธอไม่อยากเจอเขาใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ถึงคราวเฮียต้องปกป้องเธอบ้างแล้ว เฮียไม่ใช่เด็กอ้วนที่เธอปกป้องอีกแล้วนะ เฮียแม็กหันมามองหน้าฉัน ภาพในวัยเด็กมันก็ย้อนมา ภาพของอาตีน้อยตัวอวบอ้วน ที่ชอบโดนเพื่อนที่โรงเรียนไถตังบ่อยๆ และเป็นฉันที่ถือไม้กวาดไล่ตีคนพวกนั้น แล้ววันนี้เด็กชายคนนั้นบอกจะปกป้องฉันอย่างนั้นเหรอ ภาพวันเก่าทำให้ฉันต้องยิ้มออกมา มันเหมือนภาพรอบตัวของฉัน หมุนให้ฉันได้เห็นภาพผู้ชายเบื้องหน้า แต่ความสวยงามมันเหมือนจะถูกฉีกออกเมื่อคนบ้า สั่งให้บอดี้การ์ดมายกเฮียแม็กออกไปให้พ้นสายตา ยกขาสองข้างในท่ายืนเฮ้ย comedy เกินไปแล้ว แบกเอาไว้ก่อนจะมีวันวานอะไรกันก็ช่าง แต่เธอตอนนี้เป็นภรรยาของผมนะ ผมเองก็ไม่ยกให้ใครเหมือนกัน พี่ชนเดินเข้ามาหาฉัน มองเข้ามาในตาฉัน ทำแค่นี้ น้ำตามันก็จะไหลออกมาแล้ว มันจะเอ่อล้นออกมาแล้วนะ ฮึบไว้ ฮึบไว้นะเสียงเสียงมันไม่มีทางมีวันนั้นจำไว้ ฉันพยายามจะกั้นน้ำตาแล้ว แต่มันก็จะแย่งกันออกก็ จนฉันต้องปาดน้ำตาแล้วทำเป็นว่าฉันไม่เป็นอะไร ร้องไห้ทำไม น้ำตาไหลแล้ว แค่นี้ตาบวมจะแย่แล้ว พี่ไม่รู้ว่าตอนนี้เธอต้องสู้กับอะไร แต่สัญญาไปแล้วไงว่าเธอจะไม่ต้องเจอมันคนเดียว คำพูดเพียงไม่กี่คำ ก็ทำให้น้ำตาที่มันอยู่ข้างในพรั่งพรูออกมา ออกมาอย่างมากมาย มือใหญ่ที่ลูบหัวของฉัน เหมือนว่าเขาเข้าใจฉันเหลือเกิน พี่มาเข้าใจฉันได้ยังไง ฉันยังไม่เข้าใจตัวเองตอนนี้เลย ต่อจากนี้ไป ฉันจะต้องเจอมันคนเดียวแล้วล่ะค่ะ ต่อจากนี้ ฉันจะต้องอยู่คนเดียวแล้ว ฉันฉีกยิ้มออกมาด้วยน้ำตา จะร้องไห้ทำไมนะ ที่ผ่านมาก็เคยอยู่คนเดียวได้ ที่ผ่านมาก็สู้คนเดียว ฉันจะต้องตัดพี่ออกไปจากชีวิตของฉันให้ได้เลย ภาพคืนวันที่ผ่านมา มันย้อนกลับมาทำให้ฉันนั้นเจ็บปวด ภาพที่ฉันนั่งเครียด แล้วมีพี่ชนในทุกช่วงเวลา ที่ฉันรู้สึกไม่ดี ภาพมือใหญ่ที่คอยปลอบประโลม ทั้งที่ฉันแทบจะไม่เคยทำตัวดีๆ พูดดีๆ ต่อไปนี้มันจะไม่มีอีกแล้ว วันนี้มันจะต้องจบ ฉันมองตาคนที่ตาแดงคลอไปด้วยน้ำตาเช่นกัน นี่ เธอที่พี่รู้จักไม่ใช่คนที่ร้องไห้กับอะไรง่ายๆแบบนี้นะ คนที่พูดปลอบ ปล่อยหยดน้ำตาให้มันไหลออกมา แต่ทำไมมันถึงกลายเป็นฉันที่เจ็บปวดล่ะ เราไปหย่ากันเถอะค่ะ ฉันคิดมาดีแล้ว ให้เรื่องของเรามันจบลงที่วันนี้ เรื่องของเรามันเริ่มมาก็ไม่ถูกต้องแล้ว เราไม่ได้รักกันด้วยซ้ำ ฉันตั้งใจจะไปแก้แค้นพี่ ฉันตั้งใจจะทำให้พี่เสียใจ ฉันตั้งใจทำให้พี่รู้สึกเจ็บปวดเหมือนที่ฉันรู้สึก ฉันต้องการเห็นพี่ทุรนทุราย เจ็บเจียนตายเพราะฉัน วันนี้จะทำสำเร็จแล้ว แล้ววันนี้ ฉันกำลังจะแต่งงานกับผู้ชายคนใหม่ ฉันพยายามเชิดหน้าขึ้นมองคนตรงหน้าด้วยรอยยิ้มแห่งชัยชนะ แล้วเดินไปจูงมือเฮียแม็ก แล้วก็โชว์ให้พี่ชนดูและเห็นว่าฉัน เลือกแล้ว นี่คือคนที่ฉันเลือก ไม่ใช่เขา แล้วเดินจากไปโดยไม่หันกลับไปมองคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น เธอแม่งโคตรอำมหิตเลยเสียงเสียง เสียงที่ตะโกนตามมามันทำให้น้ำตาของฉันพรั่งพรูออกมาไม่หยุด ทำไมล่ะ ทำไมฉันถึงได้เจ็บปวดขนาดนี้ ทำไม ทำไมฉันถึงไม่มีความสุขเลย ฉันชนะแล้วนะ เมื่อเดินมาถึงรถที่จอดเอาไว้ ฉันก็หมดแรงที่จะเข้มแข็ง หมดแรงที่จะยืน ทรุดตัวนั่งลงแล้วปล่อยโฮออกมาอย่างหมดอาย ทำไมมันถึงได้เจ็บปวดขนาดนี้ มันเจ็บปวดเหมือนมีมีดกรีดแทงหัวใจ ฉันเกลียดเขาในใจอันนั้นน่ะแน่นอน แต่ความรู้สึกที่เต็มหัวใจนี่มันคืออะไร เซียงเซียงปะเราไปหาอะไรกินกันดีกว่านะ พี่พาเข้าไปในรถนะ เฮียแม็กประคองฉันให้ลุกขึ้นยืนพร้อมกับเปิดประตูรถให้ แต่พอประตูรถจะปิดลงกลับมีมือของใครคนหนึ่งยื่นเข้ามาคั่นประตูเอาไว้ มือที่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามือใคร ฉันก็สามารถจะรู้ได้ เจอกันที่เขตนะคะ ฉันพยายามจะหันหน้าไปทางอื่นเพื่อข่มซ่อนน้ำตาเอาไว้ไม่ให้เขาเห็น เสียงเสียง วันนั้นเธอไม่แม้แต่จะยื้อพี่สักคำ เธอไม่บอกอะไรพี่สักอย่างเลย ตอนนี้มีปัญหาอะไรก็ไม่บอกอีก เฮ้ยช่วยกันแก้ดิวะ แก้แค้นบ้าบออะไร รู้จักไออาชิตั้งนานแล้วเว้ย คิดว่าแคร์หรือไง เราอย่าหย่ากันเลยนะ พี่รักเธอ แล้วเธอล่ะรักพี่บ้างไหม คำที่รอมาแสนนาน คำที่ใช่ แต่ในเวลาที่มันไม่ใช่ไง แม่โคตรเจ็บปวดเลย ร้าวรานแทบจะเป็นบ้าอยู่แล้ว ขอโทษนะ ฉันไม่เคยรักพี่เลย ตอนที่ฉันอยู่กับพี่ ฉันก็คุยกับเฮียแม็กมาตลอด จนวันนี้จะแต่งงานแล้ว มันยังไม่ชัดอีกเหรอ โง่จังเลยนะ พี่ก็แค่ผู้ชายที่โดนฉันปั่นหัวอีกคน เจ็บไหมล่ะคะ เจ็บไม่เหมือนกับที่ฉันเจ็บ ที่รักคะ ขึ้นรถสิ รออะไรอ่ะ ออกรถได้เลย ไม่ต้องสนใจผู้ชายคนนี้ ฉันหันไปมองหน้าเฮียแม็กให้เราไปกันได้แล้ว ตอนนี้ฉันจะไม่ไหวแล้ว มันยิ่งกว่าตอนที่โดนบอกเลิก คือฉันต้องบอกเลิกเขาในวันที่ฉันเองก็รู้สึกกับเขามากมายเหลือเกิน เมื่อรถออก ฉันได้แต่มองพี่ชอนผ่านกระจกมองข้าง ด้วยน้ำตา ขอโทษนะคะ แต่ฉันทำให้ม้าเสียใจไม่ได้อีกแล้ว ขอโทษนะ แต่ฉันไม่สามารถทรยศความไว้ใจ ของคนที่บ้านได้อีก สิ่งที่ฉันทำให้พี่ลืมฉันได้ไวๆคือเกลียดฉันไปเลย ฉันจะไม่มีวันลืมความรักครั้งนี้เลย ลาก่อน รักแรกและรักเดียวของฉัน โปรดติดตามตอนต่อไป โอ้ย กลับมาอ่านนิยายตอนแรกก็ร้องไห้เหมียนหมาเลยค่ะ อินจัดร้องไห้ไปเลย คุณผู้ฟังบอกหน่อยได้ไหมคะ เลิกกันทั้งที่ยังรักอยู่ หรือเลิกกันเพราะโดนทำร้าย อันไหนเจ็บกว่ากันคะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ